สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
มาพ้อกับแอนในช่องแอนนี่ฟินค่ะ มื้อนี้แอนมีพี่หนิง
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดจ้า ไปกันจ้า ไปเก็บเห็ด
โอเคจ้า ไปนำกันเลยจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไปพ้อกัน
จ้า พ้อกัน
มาจ้า มีดอกหนึ่ง เริ่มหนาวมาล่ะ เห็ดเหลืองยังมีอยู่ นี่เด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้ตัดขา เอาไปตัดขาอยู่บ้านเด้อจ้า ฟ้าว ยังดอกงามๆ จ้ะ หาต่อ มื้อนี้ได้คุมาไหม นี่ จ้ะ เบิ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่ง หาต่อจ้ะ นี่ โอ้ย เมิน โอ้ย ดอกนี่มันหมู่ มื้อนี้มา มื้อนี้มีหมู่เด้อจ้า มื้อนี้พี่สาวคนสวยมาเก็บนำพู้น <laughs> พี่หนิง พี่หนิงมาเก็บเป็นหมู่ ม่วนเนาะ ไป มาแย่งเห็ดกัน เก็บ แย่งเก็บ แย่งกันเก็บแล้วเอาไปกินนำกันคือเก่า <laughs> เบิ่ง นั่นๆ พี่หนิงเก็บเอาเด้อ พู้น ทางพู้น หาเอาทางพู้น โอ้ พี่ แอนกะสิหาเอาทางพี่ พาดเบิ่ง นี่เบิ่ง พาด เบิ่งพี่หนิงมันอยู่ใกล้เหง้าไม้ เบิ่ง บักหลาย บักใหญ่หนึ่ง พู้น
เก็บเห็ดป่าเดียวกันดิ
โอ้ย <laughs> อยู่ใกล้
โอ้ย เก็บเห็ดป่าเดียวกันม่วน
โอ้ย
ติดหลุม ติดหลุม
ไคแต่อันถ้าห่อข้าวมากินนำก็คือสิดีเนาะ
กินข้าวป่าเนาะ
เนาะ เดี๋ยวเทื่อหน้าเนาะพี่หนิง เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดปลาแดกบอง
เห็ดป่าบ้าน
โอ้ย เบิ่ง
พี่น้องนะ หลายหลาย
ดอกใหญ่แฮง เบิ่งติล่ะ
เบิ่งแน่
โอ้ย
ดอกงาม
ยังเหลือเสย ไปจ้ะ เดี๋ยวย่างต่อ เห็นอยู่อันข้างล่างนี่ดอกหนึ่ง อ๋อ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง
เห็ดอันนี้มันต้องหาดีๆจ้ะ
อัน
มันดี
เบิ่งเกือบแนมบ่เห็นมันแหม เกือบย่างผ่านมึงดอกบักงามนึง พอมันหนาวมาแล้วแอนก็นึกว่าแต่มันเบิดแล้วรอบที่แล้วแอนก็ได้บักหลายนึง
เพราะว่าเห็ดอันนี้มันบ่เบิดง่าย
มึง
เห็ดอันนี้
ขาบักใหญ่นึง
คือเห็ดเผิ่งหวาน
โอ้ปานดอกไม้ เห็ดเผิ่งหวานเนี่ย2-3 มื้อเนาะมันก็ใหญ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พาด
เห็ดอันนี้เขาเห็ดดำนะบ่เบิดง่าย
แม่นบ่อัน
เก็บได้
ยังหลายอยู่
เห็ดดำเก็บได้หัวหน้าหนาวเลยหิมะตกก็เก็บได้
กำลังย่างออกมาจากบ้านก็มาพ้อเห็ดล่ะ
บ้านน้องแอนพี่น้อง
มาต่อจ้ะอันโอ้ยยังดอกยางงามเลยโอ้ยมีดก็เอามาอยู่แต่บ่มีเวลาตัดจ้ะ <laughs> มีดก็ถ่ายอยู่ในคูนี่แหละ ฮะคุณข้างหน้านี่นี่จ้ะเหลืองๆน้อยๆเกือบหมู่เกือบหมู่ถิ่มเสียดายมันน้อยๆก็เอา มันอันหนาวมาแล้วทั้งเก็บทั้งหนาวนะคะสวยๆมื้อนี้เห็ดมันปูเด้อจ้าเห็ดเหลืองนี่จ้ะดีใต้หญ้าเสียดายมันแอนก็คนพุ่นนึกว่าแต่บ่แม่นนึกว่าแต่ใบไม้โอ้ยอันหญ้าบังขออภัยหญ้าบังกล้องจ้ะโอ้ยอยู่ใต้หญ้าอีกอยู่ดอกน้อยๆแต่ว่ามันอยู่ใต้หญ้ามันก็เลยแนมบ่เห็นแห้งคุดแห้งพ้อเนาะจ้ะโอ้ยอันเหยียบมันดอกหนึ่งโอ้เสียดายแต่มันก็เน่าแล้วล่ะคือสิแม่นเบิดแล้วจ้ะมาเล่มเห็ดเสียดายมันมาจ้ะเห็ดมันปู นี่ สีงามงาม ไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ ต้องจ้องดีๆ มันอยู่ใต้อันต้นบลูเบอร์รี่นะ แล้วก็อันหญ้าบังมัน เนี่ยจ้ะ อยู่ใต้บลูเบอร์รี่ มันดอกบักใหญ่หนึ่งเนี่ย เนี่ยจ้ะ ไปตัดขาเอาที่บ้านเนาะ อยู่นี่อัน นี่ ไป แม้กระทั่งอันนั้นน่ะ กะต่าเห็ดก็ยังลืมเอามาแต่บ้าน โอ้ ตัวนี้จนเน่าแหม เสียดายมันเด้ เบิ่งขามันก่อนจ้ะ โอ้ เบิ่ง คือสิบ่ได้ดอกจ้ะ เอาให้มันอยู่นี่ล่ะจ้ะ แหวกเข้าไปในนี่ ในต้นบลูเบอร์รี่นี่ มันเทื่อต้องใช้เวลาหาเนาะจ้ะ แม่สิพาแหวก มาต่อจ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เพื่อสิพ้ออันเล็งอยู่จนว่าเกือบเหยียบมัน เนี่ยจ้า สีงามแฮง สะออนแต่สีมันนี่ล่ะ เนี่ย ดอกหนึ่ง พู้น พี่นิ้งเก็บอยู่ทางบน
เฮ้เฮ้ สวัสดีจ้า
เก็บเห็ดนำกัน ถ้าฝนตกมาของไข่ได้พี่หนิง ฝนตกมาอยู่มันก็อัน บ่ นี่ เดี๋ยวแอน
ที่แอนว่าละเก็บอันนี้ตะกร้า
เนี่ยจะดอกหนึ่ง อ่ะ หนาว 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 โอ้ย นี่ นี่ อยู่ในใต้ป่าหญ้า ต้องฟ้าวเก็บมันหนาว พุ้นนะ เบิ่ง พุ้นนะ โอ้ย แตก เบิดละบ่แถวนี้ เดี๋ยวมันพาย่างขึ้นไป ลงไหนอีกนะ เบิ่งป่าเห็ด ป่าเห็ดกับแป้นแปน ป่านี่แปนดีอยู่จ้า นี่ดอกหนึ่ง ก็มีห่างๆอยู่จ้ะ มีพอได้เก็บอยู่ เพราะว่าอันมาเล็มเอามันหนาวมาแล้ว หนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้ว นี่ดอกหนึ่งจ้า จ้ะ โอ้ย ดอกนี้งามแฮงจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย สะออน มา สีมัน อันเก็บดอกได้ดอกได้ก็สะออนแต่สีเห็ดเนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พู้น ใส่คุไปเลย มื้อนี้บ่ได้กะต่าหมานมาก็ได้คุหมานมาเนาะจ้ะ จ้ะ จ้ะ ไปเบิ่งก่อน พู้นข้างหน้าพู้นจ้ะ มันปูจ้ะ โอ้ย ยังสะออนยังหลายอยู่ อยู่ใต้หญ้า มันแนมยากไหม อันใบไม้เหลืองๆ ใบไม้มันหล่นมา สีคือกันกับเห็ดเนาะ มันก็เลยเริ่มหายาก หญ้าก็อันทับมัน บ่เป็นหยังจ้ะ หักกะซ่างมัน ไปล้างออกก็ไปขั่ว เอาไปอัน มันก็มุ่นคือเก่า เอาไปขั่วจ้ะ ใส่นอ จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย พาเก็บไปนำ หาไปนำ มันก็มีขึ้นไปเรื่อยๆ พู้น นี่จ้ะ ดอกงาม โอ้ แฮงเปิดแฮงพ้อ นี่จ้ะ พู้น นี่จ้ะ เดี๋ยวมาแนมหาอัน ไปเบิ่งข้างหน้าต่อ นี่จ้ะ มีสองดอกเฮียงกันนี่ ยังสวยอยู่เลยจ้ะ งามๆอยู่ จ้า ดอกหนึ่ง พุ้น นึกว่าแต่ถาก บ่แม่นถาก ไปจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง งามแฮง มันหลีอยู่ใต้หญ้า แดดมาแดดส่องตาแม่จ้ะ แล้วมันแนมบ่เห็นบางดอกแอนกะย่างเลยไป พอย่างกลับมาก็จั่งค่อยพ้อ เมื่อกี้นั่นที่พ้อมันนี่ เพราะว่าแดดบดจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ดอกใหญ่แฮงจ้ะเบิ่ง งามแฮง ยังหลงเหลือได้จั่งใด เบิ่งจ้ะ แต่ให้เบิ่งอันคักๆ จ้ะ ดอกใหญ่แฮง เอาสะออนคือกันจ้ะ ดอกงามแฮง งืดตั้งแต่ว่ามันคือบ่ทันเหี่ยว มันหนาวมาแฮงแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใต้ขอนจ้ะ โอ้ย สิจกก็เสียวๆ นี่จ้ะ เนี่ย แดดก็ส่องพอแดดจ้ะ เด้อ มีอีกบ่ทาง เห็ดอิหยังมัน เห็ดขอนบ่ งามแฮงจ้ะ เดินไปอีกสักพักหนึ่ง นี่จ้ะ อยู่ใต้หญ้า ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ข้างหน้า นี่จ้า มันลี้อยู่ในอันใต้ต้นบลูเบอร์รี่ เบิ่ง นี่จ้ะ พุ้นน่ะ เหลืองเออเหออยู่ เอ้า หาเบิ่ง โอ้ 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 หักซะเนาะ นั่น ดอกนี่ก็เริ่มเละละ ตัวเละมันบ่เอาจ้ะ ได้อยู่ นี่ดอกหนึ่ง จ้ะ แอนก็บ่ค่อยพาย่างเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิตาลาย นี่จ้ะ มา พุ้น นี่จ้ะ เหลืองเออเหออยู่ มีแต่ดอกงามๆ จ้า มา เนี่ยจ้ะ บานเพอเวอร์อยู่อัน ก่อนหน้านี้ย่างมาก็บ่เห็นเด้อจ้ะ มันลี้อยู่ใต้หญ้า เบิ่งติละดอกมัน โอ้ย งามแฮง ไปจ้ะ นี่ มันลี้อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ ลี้อยู่ใต้หญ้า เห็ดลี้ดีๆ แม่จ้ะ เห็ดลี้หรือว่าคนหาบ่เห็น นี่จ้ะ เห็ดมันลี้หรือว่าคนหาบ่เห็นเนาะ นี่ดอกหนึ่ง ยังงามๆ อยู่เลย เนี่ย แฮงเคลียร์แฮงขึ้นมา เนี่ย กะว่าสิมาเล็มเอาเห็ด เป็นยังสิได้เต็มคุแล้วจ้ะ แดดส่องตา มาจ้ะ หลบ หลบดีๆ เนี่ยจ้ะ ดอกหนึ่ง ย่างผ่านไปผ่านมา สองดอก เนี่ยจ้ะ มาจ้ะ นี่ จุ่มหนึ่ง ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ มันมาอยู่ในป่าได้จังใด คักแน่แท้เบิ่ง สะออน เดี๋ยวไอ้นั่น เปิดออก พูน เบิ่ง เหลืองอุ้ยหุยอยู่ โอ้ย อัน เหา แมงอันนั้นนะที่มันอยู่ในกวาง มันไต่หัว เบิ่งจ้ะ โอ้ย เห็ดก็อยากหา หัวก็คันหัว พู้นจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ สะออน อันมันก็แนมบ่ค่อยเห็นดอกจ้ะ อันใบไม้มาใส่มัน แอนก็เล็งๆ เทื่อสิเล็งพ้อย่างสวนไปสวนมาอีก อันขามันไปขามันมาอยู่นี่ เทื่อสิพ้อ จ้ะ ไปต่อข้างในจักหน่อยหนึ่ง อาจจะดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งจ้า เบิ่งขามัน ใหญ่แฮง แอนไปตัดขาอยู่บ้าน อากาศบ่เอื้ออำนวย หนาวเหลือเกิน ป่าฮกๆ แม่จ้ะอยู่นี่ แม่จ้ะ มาเบิ่งเห็ดหนังไก่ แต่ว่าแอนนี่มันเอิ้น แอนเอิ้นแต่มันเห็ดตีนแกะ มันคือแกะ เบิ่งจ้ะ ป๊าด ดอกบักใหญ่หนึ่ง มาจ้า หัก จะมันแข็ง มันติดไม้ ฮากไม้อยู่ข้างล่าง เบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ จุ่มหนึ่ง ไม่เสียดาย ต้นนี้ขามันอัน เป็นหนอน เดี๋ยวไปปาดเอา น่าจะ ขามันก็สิบ่ได้แล้วล่ะจ้ะ หนอนบ่ อันปาดเบิ่งก่อน โอ้ย หนอนอยู่ข้างในจ้ะ บ่ได้ เบิ่งจ้ะ โอ้ย เสียดายเด้ เบิ่ง หนอนจ้ะ นี่ก็หนอนจ้ะ มันเฒ่าแล้ว นี่ โอ้ย เสียดายไหม เบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ ขามันหลุด ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ ดอกงามๆ เดี๋ยวแอนเบิ่งดอกนี้ก่อน ที่แอนเอาใส่กะต่าเมื่อกี้ นั่น บ่ได้ หนอน เบิ่ง นั่น หนอนจ้ะ บ่ได้ เสียดาย บ่ได้จ้ะ ไปหาต่อ ไปหาเห็ดนำภูดีกว่า นี่จ้ะจุ่มหนึ่ง งามงามจ้ะ สามเกลอ นี่จ้ะ แล้ว เอาหญ้าออกก่อน งามแฮง สะออนจ้ะ มันอยู่กันเป็นจุ่มเดี๋ยวอันสิอัน ดึงมันออกมา จุ่มหนึ่ง เนี่ยจ้ะเบิ่งหลุมมัน โอ้ย ดึงมันออกมาจากหลุม โอ้โอ้โอ้ พูนนะ งามแฮง ไปจ้ะ บ่ตัดขาเลยไปตัดอยู่บ้าน เพื่อความไม่เสียเวลานี่ดอกหนึ่งน้อยๆเอาหักสำขา ปะ โอ้นี่เดดอกหนึ่ง ที่ นี่มันรีอยู่นี่กำลังว่าสิไปแล้วเอ้าถือขู่ว่าสิไปแล้วได้เกือบเต็มกระตาละจ้ะ หนาว โอ้ยลมวีวีอยู่ บ่ได้ตัดขา ก็บ่เป็นหยัง ไปตัดอยู่บ้านก็ได้ เบิ่ง อันมันย้อนแสงเนาะจ้ะเดี๋ยว เนี่ย ย้อนแสงไหม ไป เอามาเบิ่งแน่แน่ไปแน่มาเนี่ยเดี๋ยวดอกหนึ่งอยู่แน่นี่ น้อยๆ เสียดายมัน หมุนก่อนจ้า มาจ้ะ เห็นบ่ไกลๆนะ นี่จ้ะหมุนไปหมุนมามาพออีก งามๆจ้ะ มาจ้า โอ้ขามันมึง โอ้ยสะออนเห็ด เอาให้เบิ่งไกลๆเนาะ งาม มันยังเปียๆมันยังแน่น บ่น่าเชื่อว่ามันสิแน่นได้ขนาดนี้ โอ้ยลมวีวี พี่หนิงเราเก็บอยู่ทั้งพุ่น จ้ะ น้อยๆ อันใบไม้ทับมันอยู่ เนี่ย โอ้ย แดดมา แต่ว่าหังหนาว ไปจ้ะ เนี่ยจ้า มา อยู่หม่องทางคนย่างพอดี กำลังสิกลับบ้านแล้ว เนี่ยจ้ะ ได้เกือบคุอยู่ดอกเนาะ เบิ่ง พุ้นจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ มา พุ้น ไคแต่บ่มีทาก เอา ตัวนี้เน่าแน่จักหน่อย บ่เป็นหยัง เอา เน่าบ่ตัวนี้ บ่เน่าจ้ะ มันลี้อยู่ใต้อันต้นบลูเบอร์รี่แม่จ้ะ ตัวนี้เริ่มเละแน่ เดี๋ยวไปปาดเอา เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วจ้ะ ไป ค่ะ ตอนนี้แอนก็มาฮอดบ้านแล้วค่ะ เนี่ย เบิ่งฮ้อน อัน ย่างหลายจนฮ้อนจ้ะ เนี่ยเบิ่ง แอนได้กะต่าหนึ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะ ได้คู่หนึ่งก็บ่เต็มปานใดดอกจ้ะ เนี่ยมาฮอดบ้าน พอดีอันตอนย่างออกมาเก็บนำข้างทางมานำ พอเล็มเล็มมา เห็ดมันก็เริ่มสิเบิดแล้วเนาะจ้ะ มันอันเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วง มันเริ่มหนาวมาแล้วจ้ะ แต่ว่าก็เริ่มหนาวมาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้อันย่างมามันฮ้อนแฮง ก็เลยถอดเสื้อออกมาเนี่ย หนาวก็สิใส่เสื้อกลับหลบคืนล่ะ เพราะว่าสินั่งตัดขาเห็ดอยู่ข้างนอกเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวโอเคจัง เฮาจะค่อยพ้อกันเนาะจ้ะ เฮาจะค่อยพ้อกันในคลิปหน้า แอนขออนุญาตตัดขาเห็ด ล้างเห็ด ขั่วเห็ดไว้ก่อนจ้ะ เนี่ย อัน <laughs> หลายแฮง เนี่ย โอเค จังค่อยพ้อกันในคลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบายค่ะ